เป็นเรื่องแล้วครับล่าสุด GENIUS Act ที่เพิ่งผ่านกันไปก่อนหน้านี้นะครับมันเป็นตัวจุดชนวนหรือว่า trigger ที่สำคัญ ที่จะทำให้เกิด Bank Run ครั้งที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับและตอนนี้มันกำลังเกิดขึ้นแล้วนะครับและ Bank Run ในครั้งนี้ไม่ใช่คนไปยืนต่อแถวต่อคิวแบบเดิมๆแล้วนะฮะมันคือ Digital Bank Run ครับที่เงินหลักหลายหลายล้านดอลลาร์กำลังจะหายออกจากระบบแบงก์แบบถาวรและที่สำคัญก็คือรัฐบาลอเมริกากับแบงก์ยักษ์ใหญ่ดันเป็นคนเปิดประตูให้เงินมันไหลออกเองครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นและทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นสุดยอดข่าวดีสำหรับคนที่ถือ Bitcoin แล้วก็ทองคำครับโอเคก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดู GENIUS Act หรือว่ากฎหมายฉบับนี้กันก่อนนะครับที่เพิ่งผ่านกันไปในช่วงกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองฮะคือเมื่อก่อนเนี่ยแบงก์ยักษ์ใหญ่ในอเมริกาอย่าง เจ พี Morgan หรือว่า Chase เนี่ยเรียกได้ว่าเกลียดคริปโตมากนะครับเรียกได้ว่าใครไปยุ่งเกี่ยวกับคริปโตเนี่ยโดนไล่ออกโดนปิดบัญชีเลยก็ว่าได้นะฮะแต่ในตอนนี้รัฐบาลอเมริกาในยุคสมัยของทรัมป์เนี่ยยูเทิร์นหรือว่ากลับลำเรียบร้อยแล้วครับเขาบอกว่าอเมริกาเนี่ยจะต้องเป็นผู้นำด้านคริปโตของโลกครับกฎหมาย GENIUS Act มันก็คือการเปิดประตูให้กับธนาคารสามารถนำ stablecoin เข้ามาอยู่ในบัญชีเงินฝากของลูกค้าได้เลยครับนึกภาพตามนะฮะปกติในบัญชีของเราเนี่ยมีแต่เงินดอลลาร์ถูกต้องไหมแต่ต่อไปนี้นะครับคุณจะมี Tether หรือว่า ยู เอส ดี ที ตัวใหม่ที่กำลังมาอยู่ในบัญชีของคุณเลย อันนี้คือตัวอย่างของทางสหรัฐนะฮะ ถ้าบ้านเรายังเป็นไทยบาทนะเพื่อนๆ อันนี้ให้เห็นภาพเฉยๆ ทีนี้ถามว่าแล้วทำไมรัฐบาลอเมริกาถึงอยากทำแบบนี้นะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยเขามีหนี้มหาศาลครับ และคุณรู้ไหมฮะว่าใครที่เป็นผู้ซื้อหนี้พันธบัตรอเมริการายใหญ่ Tether ไงครับ ข้อมูลในช่วง คิว สาม ที่ผ่านมานะ Tether เนี่ยถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์นะ เยอะมากนะครับ ถือว่าเป็นผู้ซื้อหนี้รายใหญ่อันดับที่ สิบเจ็ด ของโลกครับ แซงหน้าเกาหลีใต้ไปแล้วฮะ รัฐบาลอเมริกาก็อาจจะคิดแบบ genius เลยนะว่าเฮ้ยแบบนี้เราออกกฎหมาย GENIUS Act ไปเลยนะฮะ เดี๋ยว Tether เนี่ยจะได้ซื้อหนี้ของเราได้เพิ่มอีก โอ้โห เรียกได้ว่าไม่รู้ genius แบบนี้เป็นที่มาของ GENIUS Act หรือเปล่านะฮะ ก็เลยดูว่าคู่ค้าเก่าๆไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่น ซึ่งไม่ค่อยจะซื้อแล้วนะฮะ แต่ Tether กำลังจะมาซื้อแทนแล้ว หรือว่าซื้ออยู่แล้วเนี่ยตอนนี้เป็นหลัก หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านแล้วในขณะนี้นะฮะ และนี่คือจุดตายครับ คุณต้องเข้าใจนะฮะว่ากฎหมาย GENIUS Act เนี่ยมันมีข้อแม้ว่า stablecoin ที่อยู่ในแบงก์เนี่ยห้ามจ่ายดอกเบี้ยฮะ ทีนี้พอคุณมี Tether ที่อยู่ในแบงก์และคุณได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันนะฮะ โลกภายนอกที่เรียกว่า Crypto Land หรือว่า DeFi เนี่ยเขาให้ดอกเบี้ย สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ เนาะ อันนี้แล้วแต่ที่นะฮะ จากการที่เอา Tether เนี่ยไป stake ครับ เป็นคุณคุณจะทำยังไงฮะ คุณก็โอน Tether ดอลลาร์ของคุณเนี่ยออกจากแบงก์ เจ พี Morgan เข้าไปยัง Crypto Land ทันทีฮะ และนี่คือ biggest bank run of all time นะฮะ มันคือการที่สินทรัพย์ทั้งหมดในระบบธนาคารกำลังจะถูกดูดออกไปสู่ DeFi อย่างถาวรครับ แบงก์ยักษ์ใหญ่เขาคิดว่าเขาจะได้ลูกค้าแต่เปล่าเลยฮะ เขากำลังสร้างประตูทางออกให้เงินของลูกค้าไหลหนีไปนั่นเองฮะ ทีนี้ถามว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ Bitcoin หรือว่าทองคำครับ ก็ควรต้องรู้จัก Tether กันให้ลึกมากอีกสักเล็กน้อยนะฮะ Tether เนี่ยเขามีสินทรัพย์ที่มหาศาลเนาะ ข้อมูลล่าสุดเขามี Bitcoin ในคลัง เก้ ก้าพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์ฮะ และมีทองคำอีก หมื่นสองพันเก้าร้อย ล้าน คือเรียกได้ว่ามีทั้งบิตคอยน์มีทั้งทองคำอยู่ในณขณะนี้เนาะ และ Tether ฮะกำลังซื้อทองคำหนักมากครับ ล่าสุด Tether Gold มีทองคำจริง back อยู่ถึง สิบเอ็ดจุดหก ตันนะ คือถ้าใครเป็นชาวคริปโตจะรู้ว่า Tether เนี่ยมี Gold นะ ที่ชื่อว่า X อ่าขอไป Tether Gold เอ็กซ์ เอ ยู ที นั่นเองฮะ ซึ่งตัว Tether Gold นี้นะครับมี Market Cap ทะลุ สองพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ไปแล้วครับ ซึ่งตัวเลขนี้นะครับมันเกือบเท่ากับประเทศจีนที่ซื้อเลยฮะ และที่สำคัญนะครับ Tether ไม่ได้ซื้อทองคำกระดาษนะครับ เขาไม่ได้ซื้อ จี แอล ดี นะฮะ เขาซื้อทองคำแท่งจริง ๆ และเอาเงินไปฝากในห้องนิรภัยส่วนตัวที่สวิตเซอร์แลนด์ฮะ ซึ่งไม่ผ่านระบบ แอล บี เอ็ม เอ ไม่ผ่าน COMEX ฮะ คุณเห็นภาพหรือยังฮะว่า GENIUS Act เนี้ยมันกำลังเร่งให้เงินเนี่ยไหลออกจากแบงก์ ไปสู่ Tether และ Tether ก็เอาเงินนั้นไปไล่ซื้อบิตคอยน์ไปไล่ซื้อทองคำของจริง และนี่คือการดูด supply ครั้งที่ใหญ่ที่สุดที่กำลังเกิดขึ้นณขณะนี้ฮะ และนี่คือเหตุผลที่ผมบอกว่าทำไม bull run นี้มันแตกต่างจาก สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบหก นะฮะ เพราะว่ารอบนี้มี Central Bank และมีสถาบันอย่าง Tether เข้ามาซื้อของจริงครับ แต่ต้องยอมรับว่ารายย่อยตอนนี้ยังไม่มานะครับ ซึ่งดูจากหุ้นเหมือง จี ดี เอ็กซ์ หรือว่า จี แอล ดี ก็ได้นะครับ ยังต่ำกว่าดอยตอนปี สองพันสิบเอ็ด เยอะเลยครับ และในขณะที่รัฐบาลอเมริกากำลังง่วนอยู่กับการลดค่าเงินดอลลาร์ครับ และทำยังไงก็ได้ไม่ให้ขึ้นดอกเบี้ยฮะ เพราะทรัมป์บอกอยู่แล้วเนาะ ต้องการลดดอกเบี้ย ต้องการลดดอกเบี้ยนะฮะ ซึ่งลุงก็ยังไม่ขึ้น ลุงลดอยู่แหละ คงไม่ขึ้นหรอกนะ ถ้าขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเรียกได้ว่ามีโอกาสจะบรรลัยแน่ๆนะครับ เพราะว่าหนี้สหรัฐปาไป สามสิบเจ็ด สามสิบแปด trillion แล้วในขณะนี้นะครับ แต่ตอนนี้พวกเขาดันไปจุดชนวน Bank Run ด้วยการพยายามจะอุ้มตลาดหนี้ของตัวเองฮะ และมันมีคำคมที่บอกว่าการผสมผสานระหว่างคริปโตกับทองคำจะสร้างจุดสุดยอดของสกุลเงินของโลกนั่นเองฮะ เมื่อก่อนคนคริปโตเนี่ยหัวเราะเยาะทองคำบอกว่าจะเอาไปจ่ายตลาดยังไงขูดเอาเหรอนะฮะ ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วครับ Tether เนี่ยเขามี Tether Gold ซึ่งเอาทองคำจริงๆ มาใส่บนบล็อกเชน คุณสามารถโอนทองคำจริงๆ ให้กันได้แบบทั่วโลกแบบ frictionless เลย หรือว่าไร้แรงเสียดทานเลยนั่นแหละฮะ ผู้บริหาร Tether บอกเองเลยนะครับว่า Tether Gold มีสินทรัพย์อยู่ สองจุดหนึ่ง พันล้านเนี่ย วันหนึ่งมันจะใหญ่กว่า Tether Dollar ซะอีกที่ตอนนี้ Tether Dollar มันมันเป็นแสนกว่าล้านนะ แต่ถ้าอนาคตหรือว่าเขามองว่าอนาคต Tether Gold มันจะใหญ่กว่าซะอีกฮะ เพราะว่ามันคือ base of crypto มารวมกับ base asset ก็คือทองคำนั่นเองฮะ และไอ้ GENIUS Act ที่ผ่านมานี่แหละครับ มันกำลังทำให้ Tether Gold และ stablecoin อื่นๆเนี่ยถูกกฎหมายเต็มรูปแบบในอเมริกา เตรียมตัวให้ดีครับ ทีนี้ถามว่าเรื่องนี้มันสะท้อนให้เราเห็นถึงอะไรครับ มันสะท้อนว่าโลกกำลังเปลี่ยนไป อย่างรุนแรงฮะแบงก์ยักษ์ใหญ่และรัฐบาลเนี่ยที่เคยเป็นผู้คุมเกมกำลังจะเสียการควบคุม พวกเขาพยายามจะแก้ไขปัญหาหนี้สินด้วยการดึงศัตรูหรือว่าคริปโตเข้ามาในบ้านฮะแต่ไม่รู้เลยว่าศัตรูตัวนี้กำลังสร้างทางออกให้เงินเนี่ยไหลไปยังสินทรัพย์ที่แท้จริง หรือว่า hard asset นั่นคือ Bitcoin หรือว่าทองคำอันนี้แล้วแต่จะชอบฮะนี่คือการต่อสู้กันระหว่างระบบเก่านะครับก็คือดอลลาร์ กระดาษแล้วก็หนี้ถูกต้องไหมกับระบบใหม่ก็คือทองคำที่ถูก tokenize หรือว่า Bitcoin นั่นเองฮะและ GENIUS Act ที่เพิ่งผ่านกันไปสดๆร้อนๆเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเป็นตัวเร่งให้เกิดวิกฤต Bank Run ครั้งนี้ถือว่ามาเร็วกว่าที่ทุกคนคิดครับ โอเค ผมขอสรุปสั้นๆ สักนิดหนึ่งนะฮะ วันนี้ผมพูดถึงในเรื่องของรัฐบาลอเมริกาที่ผ่านร่างกฎหมาย GENIUS Act ซึ่งอนุญาตให้มีการใช้ stablecoin ในบัญชีธนาคารได้ สอง นะฮะ รัฐบาลเนี่ยทำแบบนี้เพราะว่าอยากให้ Tether ที่ถือหนี้สหรัฐเยอะมากๆเป็น หนึ่งจุดสามห้า แสนล้านเนี่ยมันเยอะมากๆนะฮะมาซื้อพันธบัตรอเมริกาเพิ่มครับ สาม นะฮะแต่กฎหมายนี้ห้ามแบงก์จ่ายดอกเบี้ยฮะสี่ครับในโลกของ DeFi หรือว่า Crypto Land เนี่ยนะฮะให้ดอกเบี้ย สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ นี่คือการจุดชนวนให้เกิด Bank Run เพราะว่าคนเนี่ยก็มีโอกาสและกันหรือว่าถ้ามองเห็นก็เขาก็จะถอน Tether ออกจากแบงก์ไป stake ข้างนอกหมดนะครับสินทรัพย์ก็จะไหลจากระบบแบงก์มหาศาลไปสู่ DeFi นั่นเองฮะหรือว่าจะเข้าไปสู่ Tether นั่นเองครับซึ่งเวลาที่เข้า Tether ส่วนหนึ่งก็จะถูกไปกว้านซื้อ Bitcoin แล้วก็กว้านซื้อทองคำนะครับและนี่คือการผสมผสานกันระหว่างทองคำแล้วก็คริปโตอย่างแท้จริงฮะรวมถึงการผสมผสานในครั้งนี้จะทำให้เกิดสุดยอดสกุลเงินที่กำลังจะมาแทนระบบเก่านั่นเองครับและนี่เป็นมุมมองต่างๆ และกันนะที่รวบรวมแล้วก็นำมาแบ่งปันนะครับแต่สำหรับผมผมก็มองว่าเอ่อโอเคแหละนะครับอาจจะมีบางส่วนที่หลั่งไหลไปยัง DeFi เพื่อที่จะกิน yield สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ผมคิดว่าก็จะมีส่วนมากเลยแหละที่อาจจะยังไม่สนใจแล้วก็มองว่าเอ่อมันอาจจะเป็นสิ่งที่ยังทำยากอยู่หรือว่าอาจจะต้องใช้เทคนิคอะไรบ้างบางส่วนโอเคแล้วมันอาจจะง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้วนะมีคนให้บริการต่างๆแต่มันก็ยังไม่ได้จะง่ายแบบกดไม่กี่คลิกคนที่มีอายุคนที่มีอายุเยอะอาจจะยังไม่ทำนะครับก็ถือว่าค่อยๆปรับเปลี่ยนไปแล้วกันหรือว่าค่อยๆไหลเข้ามาแต่ก็ถือว่าโดยรวมแล้วเป็นสิ่งที่ดีกับโลกคริปโตเป็นสิ่งที่ดีกับทองคำแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีกับบิตคอยน์เพราะว่าเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาที่ Tether ยังไงก็ส่วนหนึ่งแล้วกันไปซื้อบิตคอยน์ไปซื้อทองคำนะครับแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือเขาบอกด้วยนะว่า Tether Gold เนี่ยมันจะใหญ่กว่า Tether ดอลลาร์ซะอีกนะในเรื่องของ Market Cap นะอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นทองคำก็อาจจะไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ก็เป็นไปได้ฮะโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันด้วยหากมีข้อผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยกันมาในหน้าที่นี้ด้วยแล้วก็ถ้าหากพูดเร็วผมต้องกราบขออภัยกันมานะในหน้าที่นี้ด้วยจะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าหากใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มอัปเดตคริปโตทองคำเศรษฐกิจอย่าลืมในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ Stock Signal Screener เปิดให้สมัครแล้วนะเครื่องมือที่ช่วยนักลงทุนคัดหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศคริปโตที่มีสัญญาณน่าสนใจหามาจากเป็นพันๆตัวส่งตรงถึงมือคุณทุกวันลองเข้าไปดูคลิปวิดีโอละกันนะผมทำเอาไว้ให้แล้วนะครับยังไงรีบสมัครก่อนหมด bull run นะเฉลี่ยวันละยี่สิบกว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะก็จะได้ประหยัดเวลากันไปได้นั่นเองครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ